อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง ในบรรดาวัตถุมงคลของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง มีวัตถุมงคลไม่กี่รุ่นที่ทันหลวงพ่อปลุกเสก รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างขึ้นในราวก่อนปีพ.ศ. 2500 และได้รับการอธิษฐานจิตจากหลวงพ่อแฉ่ง มีจำนวนการจัดสร้างเพียง 399 องค์เท่านั้น รูปหล่อหลวงพ่อหลั่งวัดสามเรือนรุ่นสอง หลวงพ่อหลั่งท่านเป็นพระเกจิชื่อดังของจังหวัดพิษณุโลกที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง และชาวบ้านยังยกย่องให้ท่านเป็นพระเถระที่มีวาจาเป็นสิทธิ์ กล่าววาจาคำไหนคำนั้นและมักจะเป็นจริง วัตถุมงคลของท่านมีการจัดสร้างออกมาอย่างมากมาย ล้วนทุกรุ่นมีพุทธคุณสูงและมากมายด้วยประสบการณ์ รูปหล่อหลวงพ่อเกศวัดศรีเมือง หลวงพ่อเกศท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เคร่งครัดในการปฏิบัติกรรมฐาน เจริญศีล สมาธิ และปัญญา อันเป็นแนวทางของหลวงพ่อเภาแห่งวัดถ้ำตะโก ที่ท่านได้ร่ำเรียนวิชามา ในส่วนของวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกศ ท่านทำการจัดสร้างออกมาจำนวนไม่มากนัก และเป็นที่แสวงหาและต้องการของชาวจังหวัดพิษณุโลกเป็นอย่างยิ่ง รูปหล่อหลวงพ่อแจงวัดเกาะแก้ว อีกหนึ่งพระเกจิที่มีชื่อเสียงของจังหวัดพิษณุโลก ท่านได้รับความนับถือเลื่อมใสจากชาวบ้านเป็นอย่างยิ่ง โดยท่านมีชื่อเสียงอย่างยิ่งในเรื่องเวทมนต์คาถา โดยเฉพาะการทำตะกรุดโทน หรือตะกรุดพวงสามดอก ซึ่งกล่าวกันว่าใครได้รับวัตถุมงคลของท่านมักก่อเกิดปาฏิหาริย์อยู่เสมอ รูปหล่อหลวงพ่อมารุ่นแรก วัดป่ามะม่วง หลวงพ่อมาท่านนี้ท่านเป็นชาวจังหวัดสุโขทัยตั้งแต่กำเนิด ท่านได้ทำการบวชตั้งแต่สมัยท่านยังเป็นเด็ก และได้ศึกษาตำราวิชาต่างๆหลายแขนงอย่างเชี่ยวชาญ ในส่วนวัตถุมงคลที่ทันหลวงพ่อมานั้นมีจำนวนการจัดสร้างไม่มากนัก ทุกรุ่นล้วนก่อเกิดประสบการณ์มากมายต่อผู้ที่อาราธนาพระเครื่องของท่านขึ้นคอ จนทำให้พระเครื่องของท่านได้รับความนิยมณเวลาปัจจุบัน รูปหล่อหลวงพ่อทรัพย์วัดปลักแรดรุ่น2อีกหนึ่งพระเกจิชั้นนำของจังหวัดพิษณุโลกที่มีชื่อเสียงโด่งดังก่อนปีพ.ศ. 2500 หลวงพ่อทรัพย์ท่านเป็นพระที่รักสันโดษไม่ยอมรับตำแหน่งใดๆจากคณะสงฆ์ที่ถวายให้ และท่านยังเป็นพระที่มีจิตเมตตาสูง ในส่วนวัตถุมงคลของท่านมักก่อเกิดประสบการณ์แคล้วคลาดเมตตาค้าขายเจริญรุ่งเรืองต่อผู้ที่ครอบครอง รูปหล่อหลวงพ่อรอดวัดสันติกาวาส หลวงพ่อรอดผู้สืบทอดพุทธาคมจากหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ โดยปัจจุบันสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อย ถูกตั้งไว้ที่ศาลาการเปรียญวัดสันติกาวาสเพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้สักการะบูชา ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านได้ใช้วิชาความรู้ช่วยสงเคราะห์ผู้ประสบทุกข์ภัยทั้งกายและใจ ในการเป่าหัวเสกยารักษาโรครวมถึงการดูดวงที่แม่นยำ รูปหล่อหลวงพ่อพันวัดบางสะพานรุ่น2ถ้าจะกล่าวถึงพระเกจิชั้นนำที่มีชื่อเสียงเรื่องวิชาอาคมหนึ่งในนั้นต้องมีชื่อของหลวงพ่อพันแห่งวัดบางสะพานจังหวัดพิษณุโลก ไม่ว่ามีพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกพระเครื่องหรือวัตถุมงคลใดๆในตัวจังหวัดพิษณุโลกหรือใกล้เคียงมักจะมีรายชื่อของหลวงพ่อพันเป็นพระเกจิร่วมในพิธีปลุกเสกดังว่าในส่วนวัตถุมงคลของหลวงพ่อพันมักก่อเกิดประสบการณ์แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเลิศ รูปหล่อหลวงพ่อเอมวัดคลองโป่ง วัตถุมงคลของหลวงพ่อเอมนั้นติดอันดับเป็นพระเครื่องที่มีราคาแพงที่สุดของจังหวัดสุโขทัย โดยรูปหล่อรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นในราวปีพ.ศ. 2487 มีจำนวนการจัดสร้างเพียง 70 องค์เท่านั้น เนื่องด้วยวัตถุมงคลของท่านมีจำนวนการจัดสร้างไม่มากนัก และมีประสบการณ์อย่างมากมาย ทำให้ปัจจุบันวัตถุมงคลของท่านล้วนเป็นที่ต้องการและหายาก รูปหล่อพ่อปู่ขุนเณร วัดเขาสมอแคลง รูปหล่อพ่อปู่ขุนเณร วัดเขาสมอแคลง เนื้อทองแดงผสม พระเครื่องรุ่นนี้หลวงพ่อพันแห่งวัดบางสะพานปลุกเสก ท่านนับว่าเป็นสุดยอดแห่งพระเครื่องที่มีโชคลาภบนบานศาลกล่าวได้ผล เนื่องด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ขุนเณร และการปลุกเสกอย่างดีเยี่ยมของหลวงพ่อพันแห่งวัดบางสะพาน จึงทำให้วัตถุมงคลรุ่นนี้มีอนาคตไกลและมีประสบการณ์อย่างมากมาย รายการพุทธสยามChannelกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ทางรายการกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ